สวัสดีครับ ก็มาดูแบตรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบต เขาเรียกแบตน้ำนะครับ เราต้องมาเติมกรดนะครับ เป็นแบต Conventional ของยี่ห้อ NC นะครับ NC เนี่ยคือแบรนด์ไทยนะครับ ผลิตในประเทศไทย รุ่นนี้เป็นรุ่น N หนึ่งสองศูนย์ A นะครับ เป็นแบต สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้เป็นลักษณะกล่องของเขานะครับ NC N หนึ่งสองศูนย์ A นะครับ ตัวนี้โฉมใหม่ล่าสุดของ NC นะครับ ก็เป็นแบตที่ คุณภาพดีนะครับ ราคาไม่แพงถูกกว่าแบรนด์หลักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่นนี้รับประกัน หนึ่ง ปี ขนาดความกว้าง สิบแปด เซนนะครับ ความยาว ห้าสิบ เซน แล้วก็ความสูงจากฐานถึงขั้วด้านบนสุดเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนัก สามสิบสาม กิโลกรัม อันนี้เติมกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ ชั่งก็คือ สามสิบสาม กิโลกรัม สองลูกนี้เนี่ยส่งให้ลูกค้านะครับ ต่างจังหวัด ตัวนี้เราส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยส่งได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูการ packing แบตสองลูกนี้ก่อนส่งลูกค้ากันนะครับ อ่า NC รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ จากสถิติการขายเนี่ยยังไม่เคยมีเคลมเลยสักลูกเดียวนะครับ ก็อายุการการใช้งานเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเหมาะใช้กับรถเทรลเลอร์รถบรรทุกนะครับ รถที่ใช้งานหนักๆ รถที่วิ่งทั้งวันนะครับ ตัวนี้ อ่าเป็น conventional ก็คือ เติมน้ำกลั่นได้ครับตัวนี้มี หก รูเติมแล้วก็มีหูเชือกสำหรับหิ้วนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ครับ หลังจากเราเติมกรดชาร์จไฟเรียบร้อยเนี่ย ติดสติกเกอร์ประกันเรา packing เตรียมส่งให้ลูกค้าแล้วครับสองลูกนี้เนี่ยส่งไปจังหวัดยะลานะครับ อันนี้ผมใช้ขนส่งส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ลูกค้าจะได้รับของนะครับ ก็มาแนะนำเลยนะครับในคลิปนี้แบตเตอรี่ ยี่ห้อ NC นะครับ Conventional N หนึ่งสองศูนย์ A นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ รุ่นนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ สวัสดีครับ